สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับวัน เอ่ออาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เด่นกับเด้งมารัวเนาะ หนึ่งกับสอง เมื่อวานนี้นะครับ มาหมดเนาะแล้วก็ไปเด้งเจาะ จุดเน้นที่ฮานอยปกติสามตัวไม่แตกเกือบแตกอืมวันนี้ตามกันต่อครับ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ เด่นสามแถวแถวแรกศูนย์แปดนะครับปกติมากับห้าเก้าเจ็ดหนึ่งแถวที่สองนะครับพิเศษห้าเจ็ดมากับแปดเก้าศูนย์หนึ่ง แถวที่สาม วี ไอ พี เก้าสองมากับหนึ่งเจ็ดศูนย์สี่เมื่อวานหนึ่งกับสองไหลรัว หนึ่งแปดมาสองรอบ เด่น ดึงเด่นนะครับศูนย์แปดมากับห้าเก้าเจ็ดหนึ่งนะ ศูนย์มาศูนย์แปดนะครับศูนย์ห้าศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่ง แล้วก็แปดห้าแปดเจ็ดแปดเก้าแปดหนึ่งเมื่อวานหนึ่งกับแปดมาสองรอบนะระวังแปดวันนี้ ก็หลักร้อยสี่ครับวันอาทิตย์สี่ศูนย์แปด สี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์เก้า สี่ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์หนึ่ง สี่แปดห้าครับสี่แปดเก้า สี่แปดเจ็ด สี่แปดหนึ่งนะครับ ชุดเน้นนะครับวันนี้ศูนย์แปด ศูนย์หนึ่ง หนึ่งแปดเมื่อวานหนึ่งกับแปดเนาะมาสองครั้งก็ระวังอีกนะครับ ถ้ามันออกมาเหมือนเหมือนกันนี่อีกวันหนึ่งมันน่าจะตามมานะครับ ฮานอยก็ประมาณนี้แนวมันนะเนาะแนวคือ ไม่ออกอะไรเยอะครับออกได้เท่าเท่าที่มันออกนั่นแหละนะก็ตามไปวันนี้ก็ติดไว้นะครับ สี่ศูนย์แปดครับสี่ศูนย์หนึ่ง สี่แปดหนึ่งเมื่อวานออกห้าแปดหนึ่ง ที่ไหน ที่ฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยปกติออกสี่หนึ่งห้าเนาะวันนี้ก็ ลองวนกันใหม่นะครับห้าแปดหนึ่งกับสี่หนึ่งห้าจับได้ก็สี่ศูนย์แปด สี่ศูนย์หนึ่ง สี่แปดหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่สนใจเข้ากลุ่มนะครับที่ทิ้งข้อความเอาไว้เนาะ เข้ากลุ่มนะครับแอดไลน์แอดมินแทนนะครับผม ไลน์นะครับ ไลน์คือแทน for hope นะแทน for hope นะ สนใจเข้ากลุ่มนะครับมีรายเดือนเนาะแปดสิบบาทต่อเดือนแปดสิบบาทต่อเดือนนี่เฉลี่ยตกวันละสองบาทกว่านะอย่าคิดว่ามันแพงนะกลุ่ม มันไม่ได้แพงนะครับแล้วแทนไม่ได้ลงเฉพาะเอ่อหวยลาวหวยฮานอยคือทุกหุ้นเนาะใครที่เป็น ติดตามกันมาก่อนนี่น่าจะรู้ว่าแทนเคยลงหุ้นมาก่อนกับช่อง YouTube แต่ตอนหลังคือไม่ได้ลงนะครับไปเปิดกลุ่มก็เลยเก็บไว้นะครับก็ลงเฉพาะฮานอยกับหวยลาวหวยมาเลหวยรัฐบาลอะไรเท่าที่ลงได้นะครับผม แปดสิบบาทครับสนใจก็เอาที่สะดวกนะครับสบายใจก็เข้ามานะครับแอดไลน์เข้ามา ใครที่ คิดว่า ไม่ก็คือไม่เนาะก็อยู่ด้านนอกกันไปเนาะส่วนคนที่จะเข้ากลุ่มก็ตามนี้ครับ